สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะที่คอยติดตามแอดมินมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอจัดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการ โอ้พี่น้องแอดมินก็จำไม่ได้นะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ แอดมินก็ไม่สนับสนุนนะคะการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หก เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สามนะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบศูนย์นะคะ ศูนย์กับห้านะคะใครชอบห้ารูดห้านะคะแต่แอดมินจะทิ้งห้าไปนะคะห้าไม่มานะคะ ตัดออกจากกองมรดกนะคะ แอดมินจะฟันไปที่ศูนย์นะคะก็จะมี โอ้ยตายแล้วพี่น้องแอดมินว่าจะเอาหกนะคะก็มาศูนย์ไม่เป็นไรนะคะศูนย์ก็ศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ห้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์นะคะ พี่น้องเห็นไหม ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า